การเมืองและกิจการสงครามในพม่าก็จะเห็นการชิงไหวชิงพริบแย่งชิงโอกาสนะครับตักตวงสุญญากาศแห่งอำนาจกันเป็นพลวันเลยโดยกลุ่มก้อนกองกำลังติดอาวุธต่างๆแต่ผมคิดว่าในชายแดนรัฐฉานใต้นะครับก็อิทธิพลของว้าใต้ที่สัมพันธ์กับอิทธิพลของจีนเนี่ยมันคลืบคลานเข้ามาค่อนข้างเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆในตะเข็บชายแดนไทยทางภาคเหนือ ถ้าประเมินอย่างถ้วนทั่วก็ถือว่าเป็นดินแดนหัวใจทางยุทธศาสตร์ที่ทหารพม่าจะต้องยึดเอาไว้เพราะถ้าเสียเมืองใดเมืองหนึ่งเนี่ยนั่นหมายถึงว่าเสียโมเมนตัมเลยในการป้องกันจุดหัวใจของรัฐบาลทหารพม่าไม่ได้ล้มง่ายๆนะครับก็คือว่าทหารพม่าจะแพ้หลายสมรภูมิแต่ยังไม่พ่ายทั้งกระดานเกมมันจะยื้อในปีนี้สถานการณ์จะยื้อมากนะครับ อำนาจกำลังรบเชิงเปรียบเทียบณวันนี้ก็ถือว่าทหารพม่าเสียเปรียบเยอะแต่ยังไม่แพ้เพราะดูแล้วก็ยังสูสียังไม่ใช่ว่าฝ่ายต่อต้านเนี่ยมีดุลอำนาจที่สูงเด่นกว่าทหารพม่าฝ่ายต่อต้านยังมีอะไรต้องทำอีกมากพอสมควรถึงจะสามารถตีทหารพม่าให้อยู่หมัดจริงๆ
อาจารย์ได้ข้อสังเกตอะไรที่มีนัยสำคัญจากการลงพื้นที่ในครั้งนี้แล้วก็พบเห็นทั้งการใช้ชีวิตของประชาชนนะคะรวมไปถึงสภาพบ้านเมืองณตอนนี้ของพม่า
ผม การลงพื้นที่นัดนี้ผมเข้าไปที่รัฐฉานภาคใต้นะครับซึ่งก็อยู่ติดกับจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่เป็นส่วนแหลกเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็มีโอกาสได้เข้าเมืองของพม่าเมืองหนึ่งก็คือท่าขี้เหล็กเนี่ยแหละนะครับซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกับแม่สายของบ้านเราที่จังหวัดเชียงรายแต่สิ่งที่ผมเห็นเนี่ยผมเห็น 2-3 เรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องของอิทธิพลของพญามังกรของจีนเนี่ยที่ เลาะเลื้อยเข้ามาในหัวเมืองรัฐฉานภาคใต้มากขึ้นและบวกกับสัมพันธภาพที่มีต่อกองกำลังติดอาวุธ ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในรัฐฉานและในประเทศพม่าคือว้าแดงด้วยนะครับเราก็จะเห็นภาพตรงนี้ชัดว่าพอผมไปตามที่ต่างๆก็จะเห็นฐานทหารว้าแดง นะครับมากขึ้นนะครับหรือไปตามพื้นที่เมืองตามหมู่บ้านก็จะเห็นการล่ำลือของชาวบ้านเกี่ยวกับอิทธิพลของว้าในการเข้ามาลงทุนนะครับเข้ามาประกอบการอสังหาริมทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็มีทุนจีนนะครับเข้าไปเชื่อมร้อยสัมพันธ์ด้วยเพราะฉะนั้นพญามังกรพันว้าแดงก็ เลาะเลียบเคาะประตูอยู่ที่ชายแดนภาคเหนือของเรานะครับ 2-3 จังหวัดอย่างค่อนข้างจะชัดเจน นี่คือข้อสังเกตแรกนะครับส่วนข้อสังเกตที่2ก็คือการตรึงกำลังของทหารแต่ละฝ่ายคือแถวแถวรัฐฉานใต้ใกล้ชายแดนบ้านเราในภาคเหนือ ก็จะเห็นกองทัพของทหารพม่านะครับกองกำลังว้าแดงกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่นะครับแล้วก็มีเผ่ายิบย่อยนะครับแล้วบ้างก็มีมูเซอร์ดำก็ดีไกลออกไปก็จะเป็นพวกปะโอแดงปะโอขาวอะไรทำนองนี้ก็ค่อนจะสลับซับซ้อนมีความหลากทางชาติพันธุ์แต่ผมตรวจพบว่า กองกำลังที่มีปริมาณค่อนข้างจะหนาแน่นที่สุดน่าจะเป็นว้านะครับซึ่งมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับจีน แล้วทหารพม่าในเขตรัฐฉานใต้บางทีก็ยังตรึงกำลังอยู่ที่เดิมแต่บางทีก็เริ่มมีการถอนกำลังโดยเฉพาะถ้าเราไปดูกองบัญชาการภาคสามเหลี่ยมที่เชียงตุงนะครับก็จะมีการถอนกำลังบางส่วนขึ้นไปยันศึกในรัฐฉานทางภาคเหนือนะครับก็จะทำให้ปริมาณกำลังพลเนี่ยมันก็พร่องลงไปแต่ว้าเนี่ยก็พยายามจะเติมกำลังในหัวเมืองทางยุทธศาสตร์นะครับเพื่ออาจจะรอชิงความได้เปรียบนะครับนี่คือข้อสังเกตที่พอเห็นเพราะฉะนั้น การเมืองและกิจการสงครามในพม่านะครับก็จะเห็นการชิงไหวชิงพริบแย่งชิงโอกาสนะครับตักตวงสุญญากาศแห่งอำนาจกันเป็นพลวันเลยโดยกลุ่มก้อนกองกำลังติดอาวุธต่างๆแต่ผมคิดว่าในชายแดนรัฐฉานใต้นะครับก็อิทธิพลของว้าใต้ที่สัมพันธ์กับอิทธิพลของจีนเนี่ยมันคลืบคลานเข้ามาอย่างค่อนข้างเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆในตะเข็บชายแดนไทยทางภาคเหนือนะครับนี่คือข้อสังเกตที่เห็นได้ด้วยตาเปล่าชัดเจนเลยจริงๆนะครับแล้วก็ด้วยข้อมูลจากแหล่งข่าวหลายอันเนี่ยประกอบกันนะครับ
ค่ะแล้วสภาพทางเศรษฐกิจเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์เรื่องของราคาสินค้าเงินเฟ้อสูงไหมนะคะเรื่องของ ความสะดวกนะคะในการที่มีสินค้าที่บริโภคนะคะใช้ในชีวิตนะคะหรือว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจธุรกิจได้รับผลกระทบจากสงครามจากการสู้รบมากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์
พอได้รับผลกระทบเต็มๆเลยนะครับก็มีปัญหาเรื่องของเงินเฟ้อข้าวของแพงของหายากราคาไข่ไก่ก็แพงมากๆนะครับการขนส่งสินค้าและ บริการสายป่านทางโลจิสติกมีข้อจำกัดเพราะว่าส่งไประยะยาวๆเนี่ยก็จะไปไม่รอดนะครับเพราะมันเป็นพื้นที่สู้รบถูกบล็อกไว้เป็นหย่อมๆเป็นย่านๆไป แต่ว่าท่ามกลาง สภาวะที่ฝืดเคืองทางเศรษฐกิจในยุคของสงครามเนี่ยมันก็จะมีคุณลักษณะเด่นเฉพาะของระบบเศรษฐกิจพม่าในช่วงนี้ที่เรียกว่าผมขอเรียกมันว่าเศรษฐกิจสงครามนะครับ หมายถึงว่าบางทีมันก็จะมีกลุ่มผู้มีส่วนได้ส่วนเสียบางกลุ่มที่ได้กำไร จากการทำสงครามแล้วก็มีความรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจเช่นกองกำลังติดอาวุธชาติพันธุ์บางกลุ่มแล้วเข้าไปไล่ตีทหารพม่านะครับเมื่อเขา ครอบครองพื้นที่ได้มากขึ้นถ้าเป็นพื้นที่ทางการค้าพื้นที่ที่มี entertainment complex มีเรื่องของอสังหาริมทรัพย์หรืออยู่ในระเบียงการค้าติดกับจีนอะไรทำนองนี้เขาก็จะ มีรายได้แล้วก็มีเงินในการซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์แล้วก็ไปสร้างรัฐไปขยายดินแดนต่อไป ทีนี้ก็จะมีผู้มีส่วนได้ส่วนเสียอย่างเช่นพ่อค้าอาวุธเนี่ยก็จะได้กำไรงามนะเขาก็จะต้องดูว่ามันมีเส้นทางการค้าที่จะลำเลียงอาวุธเนี่ยไปทางไหนบ้างนะครับหรือบางทีฝ่ายต่อต้านอยากจะสู้กับทหารพม่าแล้วอยากจะได้โดรนก็จะสั่งอุปกรณ์ชิ้นต่างๆเนี่ยมาจากสารพัดทิศนะครับแล้วก็เข้ามาประกอบกันเป็นนวัตกรรมใหม่ๆนะครับแต่ว่าเพราะนั้นพ่อค้าในวัตถุดิบที่สัมพันธ์กับการประกอบโดรนนะครับหรืออาวุธใหม่ๆเนี่ยก็จะมีกำไรงามหรือสินค้าเวชภัณฑ์ใช่ไหมครับเพราะว่ารบพุ่งกันทหารบาดเจ็บเยอะเพราะทหารบาดเจ็บก็ต้อง นะครับใช้พวกยารักษาโรคยาสมานแผลต่างๆอันนี้นะครับพวกประกอบธุรกิจทางด้านนี้ก็จะเห็นช่องทางเหมือนกันนะครับหรือเครื่องดื่มชูกำลังนะครับสุรานะครับเหล้ายาปาปิ้งอะไรต่างๆซึ่งนักรบหรือขุนศึกชายแดนจำเป็นต้องใช้ในการรณรงค์สงครามนะครับ
อืม อืม
ก็จะต้องออเดอร์สิ่งเหล่านี้มากขึ้นเหมือนกันนะครับแต่ว่าในภาพรวมก็คิดว่าพม่ามีจุดที่เสี่ยงที่ไม่น่าลงทุนหลายจุดเลยโดยเฉพาะจุดที่เป็นพื้นที่สู้รบแต่จุดที่ยังพอลงทุนได้นะครับยังไม่มีความเสี่ยงถึงขนาดว่าเราลงทุนไม่ได้เลยขยับไม่ได้เลยมันก็ยังมีให้เห็นอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าบอกว่าพม่าน่ากลัวทั้งหมดก็คงจะไม่ใช่ แต่ถ้าบอกว่าน่ากลัวเสี่ยงในบางจุดหรือหลายจุดเนี่ยอันนี้จริง นะครับอันนี้จริง
ค่ะก็ไปเห็นด้วยตาของตัวเองนะคะแล้วก็มาเล่าให้เราฟังนะคะอีกส่วนหนึ่งที่เป็นรายงานข่าวบอกว่าในจุดที่เป็นจุดเศรษฐกิจสำคัญอย่างที่มันดาเลย์หรือว่าในพื้นที่ใกล้ๆย่างกุ้งนะคะมีรายงานข่าวการรบด้วยนะคะอาจารย์พอจะติดตามข้อมูลแล้วเห็นว่าเป็นข้อเท็จจริงประการใดคะอาจารย์
มัน คือเวลาเราดูจุดสู้รบในพม่าเนี่ยมันก็มีกรอบวิเคราะห์ได้หลายแบบบางคนเขาก็จะแบ่งเป็นเมืองใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็อย่างเช่นว่าเมืองย่างกุ้งมันดาเลย์เนี่ยก็ยังปลอดภัยอยู่แต่ว่าในปริมณฑลรายรอบเมืองเหล่านี้หรือเส้นทางที่เชื่อมเมืองเหล่านี้แล้วมันมีเมือง เล็กๆเชื่อมระหว่างทางตรงนี้บางเมืองก็ถูกติดขัดนะครับเพราะว่ามีฝ่ายต่อต้านเนี่ยเข้ามายึดทหารพม่าก็พยายามจะ เข้ามาโจมตีรักษาฐานที่มั่นเอาไว้เช่นมันมีถนนเก่าจากย่างกุ้งไปมันดาเลย์ จุดกึ่งกลางมันคือเนปิดอใช่ไหมครับแต่ว่าเมืองปากทางก่อนจะเข้าสู่เนปิดอมันคือตองอู คนไทยอาจจะรู้จักนะครับตอง อูเกตุงบดีนะครับเมืองราชธานีเก่าใช่ไหมครับยุคของพระเจ้าตะเบงชเวตี้อะไรเงี้ย ย้ายราชธานีมาที่หงสาวดีอะไรเงี้ยก็ถูกนะครับ PDF นะครับถูกฝ่ายต่อต้านเนี่ยพยายามจะเข้ามาโอบล้อมหรือชิงเมืองแต่ว่าทหารพม่าก็ไม่ยอมเพราะว่ามันเป็นจุดหัวใจทางยุทธศาสตร์เพราะว่ามันเป็นปากทางเข้าสู่กรุงเนปิดอนะครับก็พยายามจะปกป้องพื้นที่นี้เอาไว้แต่ว่ากรอบการวิเคราะห์แบบอื่นที่จะได้เห็นมิติการรบที่เป็นสเกลที่ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วเห็นภาพใหญ่ของปฏิบัติการทางการทหารที่เป็นระบบขึ้นก็อาจจะพินิจมันในเชิงของเขต ภูมิประเทศแยกย่อยได้นะครับเช่นเขตหุบเขาหรือลุ่มน้ำสโตงซึ่งจะมีเทือกเขาพะโคขนาบอยู่ด้านซ้ายกับเทือกเขาที่กินกับที่ราบสูงฉานขนาบอยู่ทางขวาเนี่ยแล้วจะมีแม่น้ำสโตงไหลผ่านมีถนนเก่ากับถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ใหม่แล้วมีเมืองสำคัญอย่างเช่นตองอูเนปิดอใช่ไหมครับ ไอ้ส่วนประกอบเหล่านี้ผมก็คิดว่าถ้าประเมินอย่างถ้วนทั่วก็ถือว่าเป็นดินแดนหัวใจทางยุทธศาสตร์ที่ทหารพม่าจะต้องยึดเอาไว้เพราะถ้าเสียเมืองใดเมืองหนึ่งเนี่ยนั่นหมายถึงว่าเสียโมเมนตัมเลยในการป้องกันจุดหัวใจ ของรัฐบาลทหารนะครับเพราะฉะนั้นจุดนี้จึงมีการตรวจตาอย่างเข้มงวดแล้วก็มีระบบส่งกำลังบำรุงที่ยังใช้การได้อยู่เพียงแต่ว่ามันมีจุดเสี่ยงบางอย่างเช่น ถ้าฝ่ายต่อต้านสามารถยึดลอยก่อเมืองเอกของรัฐกยาหรือคาเรนนี่ได้สำเร็จ ระยะทางจากลอยก่อมันจะมีเส้นทางลัดนะไม่กี่กิโลเมตรนะครับตัดลงมาในด้านตะวันออกของกรุงเนปิดอร์ได้นะครับเพราะนั้นทหารพม่าจะต้องเอากำลังเข้าไปเพื่อปิดประตูตีตรอกนะครับไม่ให้พวกคาเรนนี่หรือฝ่ายต่อต้านเนี่ยลงมาจากเขา นะครับเพื่อจะจัดการกับกองทัพพม่าอะไรอย่างเงี้ยในการโอบล้อม กรุงเนปิดอร์ได้บางจุดอะไรทำนองนี้เขาก็ต้องหาทางป้องกันนะครับแต่ว่าเนปิดอร์ก็ถือว่าเป็นปราการเหล็กมันมีอุโมงค์ใต้ดินมันมีคลังแสงคลังสรรพวุธที่กองทัพพม่าเขาออกแบบมาจริงแล้วตั้งแต่ปี 2005-2006 นะในการ สู้รบกับศัตรูแบบรอบทิศทางเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่ทหารพม่าน่าจะมี power อยู่ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเราขยับขึ้นไปในพื้นที่รัฐฉานเหนือตามปฏิบัติการ 1027 จากชายแดนจีนมาจะเป็นเขตโกกั้งเขตของปะหล่องมีเมืองสำคัญเช่น สีป้อแสนหวีลอยก่อจอกเมหนองเขียวอะไรพวกนี้โอเคสถานการณ์จะไม่เหมือนกับลุ่มน้ำสโตง นะครับสถานการณ์จะเป็นกลายเป็นว่าหัวเมืองสำคัญถูกยึดครองโดยกองกำลังโกกั้งโดยกองกำลังปะหล่องแล้ว2กองกำลังนี้อยู่ใต้อิทธิพลของจีนแล้วทหารพม่าเนี่ยถอยล่นออกจากพื้นที่ไปเยอะนะครับรอเพียงแต่ว่ารอจังหวะว่าอาจจะรวบรวมกำลังแล้วเข้ามาตีคืนได้อย่างไรเมื่อไหร่แต่ณวันนี้มันกลายเป็นเขตที่อยู่ใต้อิทธิพลของจีนกลายเป็นเขตที่กลุ่มปะหล่องก็ดีหรือโกกั้งก็ดีอยากจะขยายพื้นที่เขตปกครองหรืออาจจะสร้างรัฐได้เช่นกรณีของปะหล่องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องต่างๆเหล่านี้ก็จะเห็นว่าถ้าเราตัดภาพมาดูพม่า บางห้วงภูมิประเทศจะเห็นความปั่นป่วนยุ่งเหยิงและอำนาจรัฐทหารพม่ามันเบาบางมันจางลงมากนะครับแต่ในบางห้วงภูมิประเทศ ยังจะเห็นความเข้มข้นของอำนาจรัฐทหารพม่าอยู่นะครับอันนี้เราก็สามารถใช้ระบบภูมิศาสตร์การเมืองเปรียบเทียบได้เป็นหย่อมๆกันครับ
ค่ะแต่คือจากข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางเมียนมาเนี่ยจะบังคับใช้กฎหมายเรื่องของการให้ทั้งชายหญิงอายุ 18 ปีถึง 35 ปีเนี่ยต้องเกณฑ์ทหารนะคะก็ทำให้เกิดประเด็นการตั้งข้อสังเกตเหมือนกันค่ะอาจารย์ว่าหรือว่าตอนนี้จะเป็นวิกฤตแล้วนะคะเรื่องของกำลังพลแล้วก็กองทัพพม่าเนี่ยคือถ้าไม่วิกฤตจริงเนี่ยไม่ต้องถึงขั้นที่จะไปเกณฑ์เอาผู้หญิงนะคะหรือว่าคือ กลุ่มที่เป็นประชาชนคนทั่วไปเนี่ยต้องมาเพิ่มเติมกองกำลังในการรบขนาดนี้มันเป็นการสะท้อนสิ่งที่บ่งชี้หรือเปล่าคะว่าขณะนี้เนี่ยกองทัพกำลังอ่อนแอกำลังรบก็อ่อนแอมาก
แน่นอนครับเป็นเรื่องธรรมดาที่พอเข้าใจได้เพราะว่า3 ปีที่ผ่านมาทหารพม่ารบตลอดนะครับแล้วเจอศัตรูสารพัดทิศทาง ทหารหนีทัพแปรพักก็เยอะนะครับคลังแสงก็อาวุธยุทโธปกรณ์ในคลังแสงก็หมดร่อยหรอลงไปพอสมควรเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อทหารประจำการกำลังรบหลักเนี่ยมันขาดแคลนและก็จะต้องเอา กองหนุนน่ะกำลังพลเสริมเนี่ยเข้ามาเติมนะครับเพราะก็แน่นอนก็ไม่มีวิธีการใดที่จะใช้การปฏิบัติได้ดีนอกจากว่า นะครับบังคับใช้กฎหมายการเกณฑ์ทหารแล้วท่ามกลางสภาวะการต่ออายุของการประกาศสภาวะฉุกเฉินด้วยนะครับมันก็อัตโนมัตินะครับเพราะว่าตามระเบียบรัฐธรรมนูญพม่า ได้ระบุว่าผบ.สส.คือผู้บังคับบัญชาสูงสุดในช่วงสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วผบ.สส.ที่คุมกองทัพพม่าเนี่ยก็จะสามารถเกณฑ์นะครับ ประชากรในประเทศพม่าเนี่ยนะครับเข้ามาเติมเป็นกองกำลังได้เพื่อรักษาความมั่นคงคืนความสงบกลับมาที่ประเทศอะไรทำนองนี้นะครับเพราะฉะนั้น ในเคสของพม่าเนี่ยนะครับมันก็สะท้อนความไหวหวั่นของชนชั้นนำทหารว่าถ้าไม่บังคับใช้ทางกฎหมายอย่างเข้มงวดไม่เกณฑ์ประชากรทั้งชายและหญิงนะครับที่เป็น คนที่อยู่ในช่วงที่มีกำลังวังชาพอเพียงในการเข้ามาเสริมปฏิบัติการทางทหารถ้าไม่ทำแบบนั้นเนี่ยมันมีแต่นับถอยหลังเพียงอย่างเดียวนะครับรอวันแพ้อย่างราบคาบนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นตัวเข้ามาชดเชยจุดอ่อนของทหารพม่าแต่ก็อย่าลืมนะครับว่า ผมเคยวิเคราะห์เอาไว้ในสื่อหลายทีแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วว่า ทหารพม่าไม่ได้ล้มง่ายๆนะครับก็คือว่าทหารพม่าจะแพ้หลายสมรภูมิแต่ยังไม่พ่ายทั้งกระดาน ที่ผมพูดแบบนี้นะครับแล้วฟันธงสวนกับนักวิเคราะห์บางท่านเหมือนกันที่ว่าทหารพม่าจะแพ้แบบรวดเร็วอะไรทำนองนี้นะครับผมไม่ได้คิดอย่างนั้นผมคิดว่าก็เสียเปรียบไปแต่ว่าก็มีความพยายามที่จะกลับมาชิงความได้เปรียบอยู่เกมมันจะยื้อในปีนี้สถานการณ์จะยื้อมากนะครับเพราะว่า ทหารพม่าโดนไล่ตีเสียชีวิตไปเยอะจริงครับแต่หลังๆมาผมตามข่าวเชิงลึกมันก็จะมีบางเมืองเนี่ยที่ทหารพม่าเนี่ยไปชิงจากฝ่ายต่อต้านมาได้แล้ว นะครับอย่างเช่นเมืองในเขตหุบเขาหรือลุ่มน้ำชินวินนะครับทางด้านชินหรือสกายอะไรทำนองนี้ก็เสียให้ฝ่ายต่อต้านแต่ว่าก็มีกลับเข้ามายึดครอง แล้วก็ทำให้ฝ่ายต่อต้านเนี่ยต้องถอยร่นออกไปทีนี้สิ่งที่ทหารพม่าต้องการเพิ่มเติมก็คือว่าต้องเอากำลังพลเข้ามา เพิ่มนะครับอาจจะเกณฑ์เข้ามาเพื่อมาเป็นทหารช่วยรบมาเป็นลูกหาบนะครับแต่ว่ากำลังรบหลักก็ยังเป็นทหารที่ได้รับการฝึกปรืออยู่โดยเฉพาะทหารบกแล้วก็มีนักบินจากกองทัพอากาศเนี่ยเข้ามาเสริม นะครับ แต่ว่าอีกแง่มุมหนึ่งก็คือว่านอกจากสิ่งที่เกณฑ์ประชากรเข้ามาเสริมทัพตามกฎหมายการเกณฑ์ทหารเนี่ยที่เป็นข่าวอยู่ กองทัพพม่าจริงๆก็ มีกำลังเสริมที่ไม่ใช่กำลังพลหลักด้วยตัวของมันอยู่แล้วนะครับเช่นกองกำลังป้องกันชายแดน กองกำลังทหารบ้านซึ่งแบ่งออกเป็นกลุ่มย่อยๆต่างๆหรือการจัดตั้งหมู่บ้านแล้วให้ประชาชนไปติดอาวุธแล้วเป็นประชาชนที่ยังฝักใฝ่ยังโปรกองทัพทหารอยู่เช่นโครงการทัพประยูซอทีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็มีมานานแล้วตั้งแต่สมัยได้รับหลังได้รับเอกราชมาจากอังกฤษในช่วงรัฐบาลอูนุก็ฟื้นโปรเจกต์ฟื้นโครงการตรงนี้ก็มานะครับก็มอบอาวุธให้ประชาชนกลุ่มที่ภักดีกับทหารเนี่ยไปต่อสู้กับประชาชนกลุ่มที่ต่อต้านทหารจริงๆแล้วสถานการณ์มันก็เลยยื้อนะครับแล้วถ้าเราวิเคราะห์อำนาจกำลังรบเชิงเปรียบเทียบเนี่ยเราก็จะพบเลยว่า ฝ่ายต่อต้านถ้าเอากองกำลังชาติพันธุ์กับ PDF NUG มารวมกันมันก็เป็นหลักแสนได้ใช่ไหมครับแต่ว่าทหารพม่าเองเนี่ย ทั้งกำลังรบหลักกับตัวเสริมเนี่ยนะครับมันมีประมาณ 400,000 บวกลบโดยประมาณแต่ว่า ถ้าเรา ดาวไซด์ตัวขอบเขตปฏิบัติการทางทหารว่ามันรบทางบกเป็นหลักนะครับก็ตัด ทหารเรือออกไปหรือตัดทหารบางเหล่าที่ช่วยรบบางกลุ่มเนี่ยออกไปนะครับก็จะเหลือทหารบกนะครับอาจจะ 150,000 หรือ 200,000 กว่าอันนี้ก็ประเมินยังไม่ชี้ชัดฟันธงนะครับแต่จากหลายแหล่งเนี่ยมันก็ขึ้นขึ้นลงลงประมาณนี้เพราะฉะนั้นอำนาจกำลังรบเชิงเปรียบเทียบณวันนี้ก็ถือว่าทหารพม่าเสียเปรียบเยอะแต่ยังไม่แพ้เพราะดูแล้วก็ยังสูสีนะครับยังไม่ใช่ว่าฝ่ายต่อต้านเนี่ย มีดุลอำนาจที่สูงเด่นกว่าทหารพม่าฝ่ายต่อต้านยังมีอะไรต้องทำอีกมากพอสมควรถึงจะสามารถตีทหารพม่าให้อยู่หมัดจริงๆนะครับอันนี้ก็ต้องใช้เวลาก็ต้องจับตาดูว่าใครจะได้เปรียบเสียเปรียบยังไงอีกนะครับ
ค่ะแต่ว่าในเชิงการเพิ่มอำนาจกำลังรบนะคะการที่ไปเกณฑ์เอาประชาชนนะคะประชากรทั้งชายด้วยหญิงด้วยเนี่ยนะคะใน การที่จะเอามาเพิ่มเป็นกองทัพเนี่ยนะคะคือความเชี่ยวชาญในการรบนะคะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะอีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องของความภักดีนะคะความเต็มใจนะคะซึ่งที่ผ่านมาเราก็พอจะได้ยินข่าวนะคะว่าประชาชนที่ไม่พอใจกองทัพพม่าก็มีมากนะคะนี่คือออกกฎหมายมาบังคับไปให้ไปรบอีกนะคะคือ จะสามารถที่จะมีส่วนร่วมในการช่วยกองทัพได้แค่ไหนหรือมันจะกลายเป็นกระแสตีกลับด้วยซ้ำไปที่ทำให้ประชาชนไม่พอใจอาจารย์ประเมิน2เรื่องนี้ยังไงคะ
ผมคิดว่าก็จะมีทั้งกลุ่มที่เข้ามาช่วยกองทัพกับมีกลุ่มที่สร้างความหวั่นใจให้กับกองทัพนะครับคือต้องเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของประชาชน ชาวพม่าณวันนี้ว่า ความรู้สึกที่เกลียดทหารเนี่ยมันสะสมพอกพูนขึ้นเรื่อยๆแล้วประชาชนจำนวนมากก็อาสาสมัครโดยสมัครใจนะครับ เข้าไปเป็นทหารให้กับฝ่ายต่อต้านเป็นทหารให้กับรัฐบาล NUG มันเป็นอย่างนี้มาชัดเจนเมื่อประมาณ3ปีมาแล้วนะครับคำถามที่ผมมักจะถามอยู่เสมอเกี่ยวกับยุทธวิธีการรบของทหารพม่าก็คือว่า ในรัฐธรรมนูญปี 2008 เนี่ยมันมีบางมาตราที่ระบุว่าเมื่อใดที่ประเทศเผชิญกับภาวะคับขันสับสนวุ่นวายไร้ระเบียบหรือประมาณว่าเป็นสงครามกลางเมือง ไอ้ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีที่ทหารพม่าจะใช้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสงครามประชาชน นะครับก็คือจะเอาประชาชนมาร่วมรบกับกองทัพแต่คำถามก็คือว่าจะทำสงครามประชาชนได้อย่างไรในเมื่อประชาชนเกลียดกองทัพมากและประชาชนก็เข้าไปเติมพลังให้กับฝ่ายต่อต้านจนฝ่ายนั้นเนี่ยประกาศสงครามปฏิวัติ นะครับเพื่อสร้างสหพันธรัฐประชาธิปไตยผ่านการทำสงครามประชาชนซะเอง นะครับแต่กองทัพพม่าไม่มีทางเลือกครับ ในเมื่อไม่มีแนวร่วมใช่ไหมครับตัวเองหลังชนฝามากขึ้นและขาดแคลนกำลังพลมันก็ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือไหนที่จะช่วยได้นอกจากการบังคับใช้กฎหมายแล้วมีบทลงโทษที่น่าสะพรึงกลัวในช่วงประกาศสภาวะฉุกเฉินด้วยเพราะฉะนั้นในเมื่อฟาดกฎเหล็กลงไปแบบนี้นะครับมันก็จะทำให้ส่งผลเชิงจิตวิทยาต่อประชาชนเนี่ยสองแบบหนึ่งก็คือกลุ่มที่ ก็กลัวการลงโทษนะครับหรืออาจจะมีประชาชนบางกลุ่มที่ยังมีจิตใจจงรักภักดีต่อรัฐโดยมองว่าต้องเข้าไปช่วยทหารพม่าในการรักษาออเดอร์หรือระเบียบวินัยในการปกครองประเทศก็จะมีคนแบบนี้อยู่ก็เข้าไปช่วยนะครับแต่ก็จะมีคนอีกบางกลุ่มที่บอกว่าทหารพม่ายิ่งจะรีดนาทาเลนประชาชนมากขึ้นนะครับเพราะประชาชนไม่สมัครใจไม่เต็มใจก็จะมีประชาชนจำนวนหนึ่งเลยและผมว่ามากพอสมควรด้วยนะครับที่จะหนีไปเข้ากับฝ่ายต่อต้านมากขึ้นหรือตัดสินใจว่าจะอยู่ประเทศนี้หรือจะออกจากประเทศนี้ ก็อาจจะหาหนทางอพยพลี้ภัยออกนอกประเทศไปเลยนะครับอันนั้น ก็ถามว่ามันช่วยอะไรได้ไหมก็คงจะมีทั้งผลบวกและผลลบแต่ในมุมของเสนาธิการทหารพม่าที่อยู่ในภาวะหลังชนฝาแต่ยังไม่พ่ายแพ้ทั้งกระดานเนี่ยนะครับมันไม่มีทางเลือกอื่นนะครับนอกจากใช้กฎเหล็กฟาดแล้วก็เอากำลังพลเข้ามาบางส่วน ข้อมูลวงในเนี่ยก็ว่ากันว่า นักวางแผนของกองทัพพม่าเนี่ยก็เชื่อว่าถ้าใช้กฎระเบียบตัวนี้ฟาดลงไปเนี่ยนะครับจะโดยสมัครใจไม่สมัครใจเนี่ยมันเกณฑ์เข้ามาได้แล้วอาจจะได้ปริมาณทหารที่เป็นกำลังพลเสริมเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยนะครับโดยประมาณบวกลบเนี่ยได้มาสักแสน ทั้งชายและหญิงอ่ะ100,000นะครับมันก็จะเป็นโมเมนตัมที่พอเพียงในการชะลอไม่ให้ทหารพม่าเนี่ยแพ้แบบนับถอยหลัง นะครับและจะสามารถมีพลังในการเข้าไปยึดบางเมืองคืนจากฝ่ายต่อต้านได้ด้วยทำให้เกมมันยื้อต่อดังนั้นทหารพม่ายังไม่ยกธงขาวง่ายๆไวๆนะครับแล้วมันจะสามารถยืดเวลาได้ซึ่งเป็นตำรับพิชัยสงครามของกองทัพพม่าเลยว่าเวลาเจอจุดคับขันเนี่ยจะต้องมีกลยุทธ์ต่างๆเนี่ยนะครับเข้ามาเพื่อยืดระยะเวลาให้ทหารพม่าเนี่ยได้พักได้ฟื้นฟูพละกำลังและไปแสวงหาความช่วยเหลือหลายๆอย่างนะครับเช่นอาจจะ อาจจะติดต่อรัสเซียกับเกาหลีเหนือนะครับในการส่งบุคลากรเข้ามาช่วยพัฒนาการฝึก นะครับให้กับกองทัพหรือทหารหรือรู้จักใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ที่สั่งซื้อมาจากของรัสเซียอะไรอย่างเงี้ยแม้ว่ารัสเซียจะติดศึกในยูเครนแต่ว่ามันมี MOU ทางทหารอยู่นะครับระหว่างกองทัพพม่ากับทางกองทัพรัสเซียในนามของทางกระทรวงกลาโหมทั้งสองประเทศมันก็มีพอจะหล่อเลี้ยงอยู่ได้นะครับผมว่าถ้าคิดแบบนักการทหารพม่าบวกกับประมวลข้อมูลข่าวสารที่ผมพอจะมีอยู่บ้างเนี่ยผมคิดว่าเนี่ยแหละก็เป็นเหตุผลสำคัญนะครับที่ทหารพม่าตัดสินใจใช้วิธีนี้เพื่อยืดระยะเวลานะครับให้กองทัพแข็งแกร่งนะครับสามารถต้านทานการรบของฝ่ายต่อต้านได้มากขึ้นนะครับ